จากการที่รู้ว่าจะมีวัคซีนทางเลือกตัวใหม่ที่จะเข้าเมืองไทยเป็นตัวแรก คืออะไรนั่นคือตัวซิโนฟาร์มวันนี้นะครับมาทำความรู้จักกับวัคซีนซิโนฟาร์มกันว่าประสิทธิภาพดีอย่างไร มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง เหมาะที่จะฉีดกับใคร ลองติดตามชมนะครับ หมอ Dr.Rassapoom แพทย์เฉพาะทางผิวหนัง วันนี้นะครับมาคุยกันกับ Beauty Talk by หมอนุ่มนะครับ จะคุยกันเรื่องของวัคซีนซิโนฟาร์มครับ การที่มีข่าวว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะนำเข้าตัวไบโอฟาร์มมานี้นะครับเข้ามาในเมืองไทยเพื่อเป็นวัคซีนทางเลือกให้กับคนไทย อันนี้จริงเป็นข่าวดีนะครับ เราจะได้มีวัคซีนทางเลือกอีกตัวหนึ่งเพื่อเข้ามา แล้วก็เป็นตัวแรกเลยที่จะเข้ามาภายในเดือนมิถุนายนนี้ โดยล็อตแรก หนึ่ง ล้านโดสด้วยกันนะครับ คราวนี้เรามาทำความรู้จักกันนะครับว่าวัคซีนซิโนฟาร์มนั้น มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ วัคซีนซิโนฟาร์มนะครับ จากการนำเข้าของบริษัท Biogenetech นะครับ ซึ่งล็อตแรกอย่างที่บอกคือจะเข้ามา หนึ่ง ล้านโดสเนี่ยนะครับ ตัววัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยผ่านการศึกษาแล้วนะฮะว่ามีผลการวิจัยว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานการศึกษากันก่อน ซึ่งซิโนฟาร์มเนี่ยมีชื่อเป็นทางการว่า บี บี ไอ บี พี Corona V นะครับ เป็นชื่อทางการของวัคซีนตัวนี้นะครับ ซึ่งผลิตโดย Beijing Institute of Biological Products นะครับของประเทศจีนนั่นเองนะครับ ตัวขวดของมันเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิ สองถึงแปด องศา แต่ข้อดีของวัคซีนนี้นะครับ พบว่าตัวขวดของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิ มันสามารถบอกได้ด้วยนะครับว่าอุณหภูมินั้นเหมาะสมหรือว่าผิดพลาดแล้ว ถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนสีระหว่างที่เราเก็บแสดงว่าเราเก็บได้อุณหภูมิไม่ถูกต้อง อันนี้อาจจะต้องทำการเปลี่ยนตัวยานะครับ แสดงว่าขวดนี้ใช้งานไม่ได้ครับ จากการทดลองในเฟสหนึ่งและเฟสสองนะฮะที่มณฑลเหอหนานประเทศจีน ลงในวารสารทางการแพทย์จาม่านะครับในคนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีจำนวนคน สามร้อยยี่สิบ คนนะครับ พบว่ากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีนะครับ และใช้ได้อย่างปลอดภัย และทำการศึกษา ในเฟสที่สามนะครับ ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และประเทศบาห์เรนนะครับ ในคน สี่หมื่น กว่าคนนะครับ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ หลังจากทำการฉีดแค่หนึ่งโดสนะครับ พบว่าประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ห้าสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในเข็มที่สอง หลังจากฉีดครั้งแรกเนี่ยห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์ พบว่าประสิทธิภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ และซิโนฟาร์มเนี่ยเป็นวัคซีนประเภทไหน วัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยเป็นวัคซีนเชื้อตายหรือ inactivated vaccine นะครับ เหมือนกับซิโนแวคนั่นเอง ใครสงสัยว่าวัคซีนนั้นมีกี่ชนิดนะครับ และเป็นวัคซีนเชื้อตายเป็นอย่างไรนะฮะ ลองดูที่คลิปนี้นะครับ ที่หมอเคยพูดเอาไว้นะครับว่าวัคซีนที่ป้องกันเรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า ในเทคโนโลยีปัจจุบันนั้นมีเยอะกัน สี่ ชนิด มีแบบไหนบ้าง ไปดูที่ตามคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันถึงเรื่องซิโนฟาร์มในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ อยากศึกษาเรื่องซิโนฟาร์มและวัคซีนตัวอื่นนะครับ ไปดูตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ และยังพบว่ามันสามารถที่จะป้องกันอาการรุนแรงและการเสียชีวิตจากโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ และจากการที่ดูผลงานวิจัยนะครับ พบว่า เกิดผลข้างเคียงจากตัวซิโนฟาร์มได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูเยอะใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ผลข้างเคียงที่เยอะทั้งหมดนี้ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็นผลข้างเคียงแบบที่เรารับได้ หรือเป็นผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงนั่นเองครับ ผลข้างเคียงที่บอกเนี่ยเป็นผลข้างเคียงเล็กๆน้อยๆนะครับ มีอะไรบ้าง เช่น มีไข้ ปวดบริเวณที่ฉีด ปวดเมื่อยตามตัว ปวดศีรษะ แล้วก็อ่อนเพลียนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีผลข้างเคียงที่รุนแรง สอง ราย ผลข้างเคียงที่รุนแรง สอง รายนั้นมีอะไรบ้างนะครับ คนที่หนึ่งมีอาการของเส้นประสาทอักเสบ อีกคนหนึ่งมีอาการอาเจียนที่รุนแรง แต่ ผลข้างเคียงที่เกิดจากอาการเส้นประสาทอักเสบนั้น พบว่าในที่สุดไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัววัคซีนนะครับ เพราะคนไข้คนนี้มีประวัติครอบครัวที่เป็นเส้นประสาทอักเสบอยู่แล้ว และอาการที่รุนแรงที่มีอาเจียนรุนแรงนั้น พบว่าในที่สุดก็หายกลับมาเป็นปกติครับ และมาดูนะครับว่าวัคซีนตัวซิโนฟาร์มเนี่ยผ่าน ดับเบิลยู เอช โอ หรือยังนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ก็คือ องค์การอนามัยโลกนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการรับรองวัคซีนทั้งหมด เจ็ด ชนิดด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่ง ไฟเซอร์ อันที่สอง โมเดอร์นานะครับ อันที่สาม AstraZeneca อันที่สี่ Johnson and Johnson นะครับ อันที่ห้า บารัตนะครับ อันที่หก ก็คือตัวที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือซิโนฟาร์มผ่านแล้วนะครับ และตัวที่เจ็ด เร็วๆนี้นี่เองเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยก็คือซิโนแวคนะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนที่มีใช้ในเมืองไทยนะครับ ผ่านแล้วเรียบร้อย เจ็ด ตัวครับ วันนี้เรามารู้จักวัคซีนซิโนฟาร์มกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวัคซีนทางเลือกตัวใหม่และตัวแรกเลยที่เข้ามาเมืองไทยตอนนี้ ก่อนอื่น อย่าเพิ่งว่าฟังไปปุ๊บดีใจรีบไปฉีดเลยนะครับ เนื่องจากว่า จะต้องผ่านการติดต่อจากองค์กร ไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลหรือเอกชนก็ตามต้องไปติดต่อที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อจะนำมาแจกจ่ายหรือฉีดให้กับพนักงานยกตัวอย่างเช่นปตท.ได้รับการติดต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็จะนำเข้ามาแจกจ่ายให้กับพนักงานของบริษัทในการฉีด ซึ่งค่ารักษาก็รวมค่าใดบ้าง ก็มีตั้งแต่ค่าต้นทุนของตัวยาของตัววัคซีนนี่เอง ค่าขนส่งนะฮะ ค่าเก็บรักษานะครับ รวมทั้งค่าประกัน ประกันอะไร ประกันสิ่งที่อาจจะเกิดจากผลข้างเคียงของตัววัคซีนเองนะครับ ทั้งหมดนี้โดยที่ไม่มีบวกกำไรนะครับ เนื่องจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะขายให้ในราคาต้นทุนของสี่อย่างนี้บวกกันนะครับ ประเด็นหนึ่งนะครับที่คนจะเลือกฉีดวัคซีนเนี่ยบางคนก็คิดเผื่ออนาคตว่าเดี๋ยวอนาคตจะต้องไปเดินทางไปท่องเที่ยวไปงานโดยเฉพาะที่ยุโรปเนี่ยนะฮะ ซิโนฟาร์มผ่านการรับรองแล้วในยุโรปสามารถฉีดแล้ว สอง โดส และสามารถที่จะเข้ายุโรปได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีหนึ่งของตัวซิโนฟาร์มนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือวัคซีนตัวซิโนฟาร์มเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนช่วงที่เฟสหนึ่งถึงเฟสสองเนี่ยมีทำการศึกษาในคนอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี เฟสสามเนี่ยในคำทำในคนอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป แต่พบว่าคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยยังมีกลุ่มที่ศึกษาเนี่ยน้อยมากนะครับที่ทำการฉีดวัคซีนตัวซิโนฟาร์ม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยคนอายุมากกว่า หกสิบ ปี อาจจะเป็นข้อสงสัยนิดนึงว่าฉีดซิโนฟาร์มแล้วปลอดภัยได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปซิโนฟาร์มเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะฉีดที่เหมาะสมเลยคืออายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี แต่ หกสิบ ปีนั้นยังมีการศึกษาวิจัยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าอายุน้อยกว่า สิบแปด ปียังไม่มีการศึกษานะครับสำหรับวัคซีนตัวซิโนฟาร์มนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ยี่ห้อเดียวนะครับที่อนุญาตให้ฉีดได้นะครับ ก็คืออายุ สิบสองถึงสิบหก ปีเนี่ยก็คือตัว ไฟเซอร์นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าไฟเซอร์เนี่ยฉีดได้ตั้งแต่มากกว่า สิบสอง ปีขึ้นไปนะครับ แต่อายุที่ต่ำกว่า สิบสอง ปีนะครับ มีวัคซีนหลาย ๆ ตัวที่กำลังทำการศึกษาอยู่ครับ ถึงตอนนี้นะครับทุกคนรู้จักซิโนฟาร์มกันแล้วนะครับ ลองไปคิดดูตัดสินใจดูนะครับว่าถ้าองค์กรเราสามารถที่จะรับมาฉีดได้เนี่ยเราจะฉีดไหมนะครับ ดูพิจารณาจากข้อดีและข้อเสียนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะวัคซีนไหนนะครับ ขอแนะนำว่าฉีดเร็วที่สุดได้ยิ่งดีนะครับ เพื่อคืนเมืองไทยและโลกเราให้กลับสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดนะครับ และทำให้เศรษฐกิจของเราเจริญรุ่งเรืองครับ อย่าลืมรีบไปทำการฉีดกันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันลงมาด้วยนะครับว่า อยากจะฉีดวัคซีนตัวไหน เอาตัวที่ของฟรีเปล่า หรือจะเอาตัวที่เป็นวัคซีนทางเลือกนะครับ แล้วก็หรือใครมีข้อสงสัยนะครับ มีคนถามหมอมาเยอะเลยนะครับว่าจะฉีดวัคซีนตัวไหนดี มีโรคนั้นโรคนี้กินยานู้นกินยานี้ฉีดวัคซีนได้หรือไม่คุณพ่อคุณแม่ อายุเยอะแล้วเป็นโรคนั้นโรคนี้ ถามมาได้เลยนะครับ หมอจะพยายามตอบให้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้นะครับ และอย่าลืมพบกันกับ Beauty Talk by หมอหนุ่ม อี พี หน้าครับ